ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะว้าวก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน mod ของ Minecraft ก็ได้ค่ะ mod ของ Minecraft Minecraft ปกตินี่แหละค่ะทุกคนไม่ใช่ mod แบบว่าแปลกๆใหม่ๆอะไร ก็คือว่าอย่างคลิปก่อนที่หวานพูดไปนะคะ ทุกคนว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าดูว่าแบบตัวละครใน Minecraft มันจะมีตัวอะไรที่มันแบบน่าสนใจบ้าง เพราะว่าแบบปกติเราทำแต่แบบ mod เดิม mod อื่นแบบ mod แปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันแบบไม่รู้อะหวานรู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วทุกคนเราแบบลองกลับย้อนแบบย้อนมาดูแบบ Minecraft อะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายเราต้องมาสุ่มกันเช่นเคยนะคะ ทุกคนว่าเราจะเจอตัวแบบไหน แต่ถึงจะเจอตัวดีตัวร้ายแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ดีนะทุกคนเพราะนั่นคือจุดมุ่งหมายของเรานั่นเองก็เลยค่ะทุกคนแต่ถึงยังไงเราก็แบบไม่ได้เอาชีวิตรอดจริงๆสักทีทุกคนเพราะเราแบบเฮ้ยเราโดนแกล้งตลอดเลยอะแต่วันนี้น่าจะไม่โดนแล้วมั้งโอ้แล้วพูดคำว่าน่าจะนะเออก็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 น่าจะไม่โดนแล้วมั้งทุกคนเพราะแบบเพราะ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 หวานก็ตั้งแบบตั้งเซิร์ฟมาเล่นคนเดียวอะคือแบบให้คนมันได้แค่คนเดียวอะหวานไม่ได้ส่ง ไอ พี อะไรให้ใครนะแต่ว่าถ้าถ้าแบบการหรือว่าคนไหนแบบยังเข้าได้มันก็เกินไปแล้วไหมอะบางทีอะคือจะเอาชีวิตรอดปกติเหมือนคนอื่นเขาไหมอะแกล้งอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ซึ่งทุกคนหวานแบบว่ายังแบบยังแค้นการไม่หายเลยอะคือแบบหวานต้องทำคลิปแกล้งอะไรการดีอะคือทุกคนอยากให้หวานแกล้งการเป็นตัวอะไรคะแล้วก็เอ้ยอะไรอะกระดูกเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะกำลังจะพูดว่าแบบอยากให้หวานแกล้งการเป็นตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกแต่เมื่อกี้อะไรอะหรือว่าหวานจะโดนเข้าแล้วหวานโดนเข้าซะแล้วใช่ไหมจะมีอาหารพอดีเอาปึ๊บอย่างน้อยก็มีแบบว่าอาหารพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะทุกคนเอ่อแล้วเมื่อกี้เหมือนกระดูกเหรอ กระดูกใช่ไหมทุกคนหวานมั่นใจว่าเป็นกระดูกนะหรือว่าเราจะเจอเจอสัตว์ประหลาดแบบว่าสัตว์ประหลาดหมาเหรอหมาต้องกินกระดูกใช่ไหมหรือว่าจะเป็นหมาป่าทำไมครับปกติแบบไม่ใส่มอดมันมีหมาป่าด้วยเหรอวะไม่น่ามีนะอันนี้อันนี้ยังไม่สุกอ๋ออันนี้สุกแล้วอืมกระดูกเหรอถ้าคิดถึงกระดูกทุกคนคิดถึงอะไรอ่ะหวานคิดถึงหมานะทุกคนคิดถึงอะไรอ่ะเออแต่ถ้าเป็น monster อ่ะถ้าเป็นเอ้ยเฮ้ยสุกเอ้ยทำไมสุกเร็วจังเลยอ่ะเพิ่งเพิ่งมาจริงถ้าเป็น monster อ่ะทุกคนคิดถึงอะไรอ่ะ monster ที่เป็นกระดูกโอ้หวานคิดถึงอุ้ยอีกแล้วหวานคิดถึง skeleton นะเพราะว่า skeleton มันมีกระดูกอะทุกคน หรือว่าจะเป็น skeleton ดำหรือ skeleton ขาว ไม่รู้อะทุกคนเราต้องแบบมาลุ้นมาอะไรกันอะหรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวกับ skeleton ก็ได้ทุกคน อ่ะเรามาทำการหาอาหารกันก่อนดีกว่านี่ตอนนี้เรามีเสบียงอยู่เยอะแยะเลยทุกคนแต่ว่ามันยังไม่พอนะเพราะว่ากินแค่แบบคำสองคำมันก็อันนี้แล้วอะคำสองคำมันก็แบบหมดแล้วอะแล้วมันไม่อิ่มไงประเด็นอะมันไม่อิ่มอะไรโอ๊ยเมื่อกี้อะไรอะเหมือนมีเอ้ยอะไรอะอุ้ยหัวอุ้ยหัวอะไรอะอุ้ยอะไรอะอุ้ยน่ากลัวเมื่อกี้มันเป็นเหมือนหน้ากากเลยทุกคนหน้ากากหน้ายิ้มอ่ะอุ้ยอะไรไม่รู้น่ากลัวเอ้ยเฮ้ยอะไรอะมีแต่เอ้ยเอ้ยอะไรอะมีแต่อะไรแปลกๆทุกคนอุ้ยนี่ไงหน้ากากตัวนี้หน้ากากเมื่อกี้เลยอุ้ยอะไรอะหรือว่าเราโดนผีเหรอแต่ Minecraft ไม่มีผีนะเอ้ยแต่อาจจะเป็นผีจริงๆก็ได้ทุกคนอุ้ยไม่เอาน่ากลัวนะไม่เอาอ่ะอุ้ยทุกคนขนขนตูดลุกเลยอ่ะขนขนตูดลุกเลยอ่ะอุ้ยอย่าได้เจอตัวอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวเลยขอเอาชีวิตรอดจริงๆเถอะโอเคทุกคนตอนนี้เสบียงเราเยอะแหละว่าน่าจะพอแล้วเอาเป็นว่าเราไปตัดไม้ทำบ้านกันเลยดีกว่าชึบชึบเอาบ้านอะไรดีนะบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้เราทำบ่อยแล้วอะถ้าทำบ้านปกติมันก็น่าเบื่อหรือว่าบ้านในถ้ำดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาบ้านในน้ำดีกว่าบ้านในน้ำแต่เราเคยทำบ้านในน้ำไปแล้วอะหรือว่าทำบ้านบ้านในนรกดีเออเราทำประตูประตูนรกมันยากไปว่ะทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยแต่ทำไม skeleton ตัวนี้ไม่มีธนูอะแล้วอยู่ดีมันก็เกิดต่อหน้าเราด้วยเฮ้ยมันมองตามเราสวัสดีสสสวัสดีฉันบ๊อบบ๊อบนายชื่อบ๊อบเหรอเออเขาจะทำร้ายเราไหมอะทุกคนเออสสสวัสดีฉันฉันชื่อเออหวานนะหรือจะเรียก 4ganze ก็ได้ฉันตายนานแล้วล่ะอ๋อคือนายตายใช่ไหมแล้วนายกลายเป็นกระดูกใช่ไหมอ่ะอ๋อฉันเข้าใจแล้วก็คือนายนายมาดีหรือมาร้ายอ่ะแต่ว่าเขาไม่มีธนูนะทุกคนเออเอมแล้วทำไมนายถึงตายล่ะแล้วทำไมถึงเป็นร่างโครงกระดูกอย่างนี้ล่ะฉันเป็นโครงกระดูกใจดีอ๋อ แล้วทำไมนายนายเป็นอะไรตายอ่ะ แล้วทำไมถึงมาตายตรงนี้อ่ะ ฉันโดนหมาที่ชื่อลิลลี่กิน โอ้โห หมาชื่อลิลลี่ อืม ไม่น่าเลยอ่ะ คือนายตายตรงนี้เหรอ แล้วแบบอันนี้คือดอกไม้ไว้อะไรนายเหรอ อ๋อ คือ คือฉันมา อ๋อ คือฉันมาทุบแบบ ฉันมาตัดต้นไม้ตรงที่นาย ที่นายตายใช่ไหม โอ้ ฉัน ฉันขอโทษนะที่ฉันมาเหยียบที่ของนาย เอ่อ เอ่อ ใน เอ่อ แล้วนายจะทำไงต่ออ่ะ คือฉันว่าจะไปเอาชีวิตรอดแบบว่าสร้างบ้านอะไรเงี้ย นายจะไปไหนหรือเปล่า หรือว่านายจะกลับแบบกลับไปโลกเดิมของนาย ฉันอยากให้พรเธอสักข้อ ให้ทำไมอ่ะ งั้น ฉันอยู่โลกนี้แหละ งั้น เอ่อ งั้นฉันให้อาหารนายแล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่าที่นายจะให้พรฉัน เพราะฉันอยากให้ โอ้ย ขอบคุณมาก กินไม่ได้ เอากินไม่ได้เหรอ ไม่มีกระเพาะ เออ ก็จริงว่ะ โอ้ย น่าเสียใจยังเลย งั้นไม่เป็นไร อืม นายสามารถให้พรอะไรได้มั่งอ่ะ คือฉันไม่รู้อ่ะว่าฉันอยากได้อะไรอ่ะ ฉันแค่อยากได้บ้านเฉยๆได้ทุกอย่างเลยเหรอ อืม เออ นายบอกนายตายแล้วใช่ไหม งั้น นายเคยไปนรกหรือว่าสวรรค์ไหมอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นนรกหรือสวรรค์เลยอ่ะ เคยสิ เฮ้ย นายไปไหนมา นรกหรือว่าสวรรค์น่ะ อุ้ย ฉันอยากไปมากเลยอ่ะ ฉันไม่เคยไปเลย ไปมาหมดแล้ว โอ้โห ไปมาหมดแล้วด้วย แล้วสวรรค์มันสวยเหมือนที่เขาพูดไหมอ่ะ แล้วนรกแบบมียมบาล มีแบบมี มีสัตว์นรกอะไรงี้หรือเปล่า เฮ้ย ฉัน ฉันอยากไปอ่ะ นาย นายพาฉันไปได้ไหม แค่แบบแค่ไปดูเฉยๆนะ ไม่ใช่ให้ฉันตายนะ อันนี้ อันนี้น่ากลัวนะ แบบฉันว่าฉันไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันไปนรกเพราะว่าฉันใส่หน้ากากอยู่ยังไงล่ะ พรของเจ้าเป็นจริง อุ้ย ขอบคุณมาก แล้วไปที่ไหนก่อนเดียไปสวรรค์ไหม อะไรเหรอ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ พร อ๋อ มันคือพร อ๋อ <laughs> ฉันก็นึกว่ามันคืออะไร แหม ไปสวรรค์ก่อน โอเค โอเค แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ ฉันไม่มีปีกบินไปนะ แล้วฉันก็ไม่ใช่วิญญาณลอยไปด้วย เฮ้ย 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 ทุกคนเราลอยได้ เฮ้ย เราลอยได้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย นี่เรากำลังจะไปสวรรค์กันทุกคน อุ้ย ทุกคน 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 เรากำลังจะไปสวรรค์กัน แล้วสวรรค์นี่ไกลไหมอ่ะ โอ้ นี่ นี่ก็ไกลมากแล้วนะ โอ้ย ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไหนอะสวรรค์นะ ฉันเห็นแค่ดวง ดวง ดวง ดวงเดือนอะ ดวงจันทร์ดิ ดวงเดือนอะไรวะ ถึงแล้วสวรรค์อะ สวรรค์อะไรอะ มันไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอะ ไม่เห็นมีเทวดา ไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันไปนรกไหม โอ้ ก็คือสวรรค์ไม่มีจริงใช่ไหม เสียใจอะ เฮ้ย งั้นไปนรกแทนก็ได้ ถือว่าอย่างน้อยฉันก็ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่โคตรเล่ห์เหลี่ยมเลย อะไรอ่ะ ดูดิโคตรเล่ห์เหลี่ยมเลยอ่ะ คือนายตั้งใจให้ฉันตายแต่แรกแล้วใช่ไหม ฉันเสียใจอ่ะ สวรรค์ไม่มีอยู่จริงหรอกนะ อ้าว แล้วนายบอกว่าเคยไปมาหมดแล้ว คือจะเอายังไงเนี่ย แต่นรกมีอยู่จริง จริงหรือเปล่าเหอะ ไม่ใช่โกหกกันอีกนะ อันนี้ก็ไม่เอานะ ถ้านายพาฉันไปนรกได้จริงนายลองพิสูจน์ดูสิ ไม่ใช่ว่าปล่อยฉันตายเหมือนเมื่อกี้อีกนะ ไม่เอานะ นรก สำหรับฉันคือกิเลสของมนุษย์ กิเลสของมนุษย์เหรอ โอ้ ทำไมในใช้คำพูดที่มันเข้าใจยากจังเลยอ่ะ เอาภาษาแบบคนปกติได้ไหม เคยดูหนังหรือเปล่า นรกคือคนอื่น เออใน เออ ฉันเข้าใจแหละ แต่แบบฉันอยากไปดูนรกไง อยากดูแบบ แบบลาวา ดูแบบว่ากระทะทองแดง ดูยมบาล ดูสัตว์ประหลาดในนรกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีจริงๆ ไม่มีแล้วอะไรล่ะ โอ้ ไม่หนุกเลยอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ พาไปนู่นก็ไม่ได้ พาไปนี่ก็ไม่ได้ แล้วบอกว่าให้พรได้ทุกอย่าง นรกคือความอยากของเธอไง นี่ไง อยากไปนู่นไปนี่ ก็บอกจะให้พรทำไมตั้งแต่แรกล่ะ ก็ไม่ต้องบอกว่าจะให้แต่แรกสิ จะได้ไม่ต้องขออ่ะ อะไรเนี่ย อยากไปนู่นไปนี่เลยอยู่ในนรก เออ ขอโทษแล้วกันที่อยากไป โอ้ แล้วจะมาบอกทำไมว่าให้พรได้ทุกอย่าง ทำนู่นทำนี่พาไปนู่นไปนี่ได้ ถามว่าไปนรกได้ไหมก็บอกไปได้ อะไรนี่เราโดน นี่เราโดนหลอกเหรอทุกคน เสียใจมากเลยอ่ะ เสียใจมาก ก็มันไม่มีอยู่จริงๆ แล้วนายก็บอกว่าให้ได้ทุกอย่างเพื่ออะไรนะ เฮ้ย รู้งี้ฉันไม่เอา ฉันไม่ไปแล้ว ฉันจะสร้างบ้านอยู่คนเดียว ไม่ต้องพาไปไหนแล้ว ปล่อยเลย อืม ฉันจะไปสร้างบ้านอยู่แล้ว เฮ้ย งั้นเป็นว่าฉันไม่อยากไปไหนแล้ว ฉันจะสร้างบ้านอยู่อย่างพอเพียง ฉันจะอยู่อย่างนี้แหละ นายก็ไปผุดไปเกิดซะนะ ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน พรฉันไม่ต้องการแล้วแหละ อ่ะ งั้นก็อย่างนี้ต่อแล้วกัน สร้างบ้านเรียบง่ายแล้วกันทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยมีอารมณ์สร้างสรรค์ อารมณ์ศิลปินเท่าไหร่เลย จะ อ้าว อะไรอ่ะ อะไร อะ อะไรอ่ะ นายจะพาฉันไปไหน เอ้า อะไร นายพาฉันไปไหน เอ้ย ฉันต้องเป็นว่าฉันไป อ้าว กำลังจะพูดว่าฉันเป็นคนดีแหม ตอนแรกไปไม่ได้ กำลังจะพูดว่าตัวเองเป็นคนดีเลย ตอนแรกมันเข้ามาไม่ได้ โอ้โห อ้าว แล้วนายทุบแล้วฉันจะกลับยังไงเนี่ย ไม่อะไรหรอก นายคงจะพาฉันกลับเองแหละ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ขา นี่เป็นบ้านใหม่ของเธออะไรฉันไม่ได้ต้องการจะอยู่นรก อะไรอ่ะฉันไม่ได้จะอยู่นรกซะหน่อยอ้าว อะไรเนี่ยการอีกแล้วเหรอ โอ
กดผ้ิด
ย
นี่นะเขาว่าเขาจะไปแล้วแหละบ๊ายบาย
อะไรอ่ะการอย่าไปไหน เอาเข้าไปด้วยการเขาเห็นนะปืนแกลอยได้น่ะ โอ้อะไรอ่ะ
บ๊ายบายเจอกันนะ
โอ้ทุกคนดูการดิโอ้แล้วตัวเราล่องหนไปด้วยประเด็นน่ะเอ้ยไม่เป็นไรทุกคนอย่างนั้นก็เหลือหน้ากากแล้ววะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราโดนแกล้งอีกแล้ว อีกแล้วทุกคนซึ่งหวานจะบอกเลยหวานจะเอาคืนการแน่นอนทุกคนอยากให้หวานทำตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะแล้วก็ อ่าการด้วยนะคะเดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ช่องให้ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาใกล้เลยไม่ต้องเลยเนี่ยทุกคนการเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะงั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน <laughs>